สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับจูอีกครั้งนะคะ เราอยู่กันที่มะลิรีสอร์ทหาดซันไรส์นะคะ ห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นห้องสวีทนะคะ เดี๋ยวฝากเอาไว้ก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมเนาะ Lipe Lovers ที่คุณกำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเอเจนซี่ที่ขายห้องพัก ใน เกาะหลีเป๊ะนะคะ แล้วก็รับจองรถจองเรือทริปดำน้ำเพิ่มเติมในกรณีที่ท่านอาจจะจองห้องพักเองนะคะ ดังนั้น รีสอร์ทที่เรา ขายอยู่ตอนนี้มันมีเกิน 20 ที่แล้วอะ เลยขออนุญาตทุกคนเนาะสอบถามราคาหรือว่ารายละเอียดข้อมูลต่างๆทางไลน์นะคะ แจ้งรีสอร์ทที่สนใจให้เราด้วยนิดนึงนะคะสำหรับไลน์ของพวกเราก็คือมีแอดนำหน้านะคะ แล้วตามด้วย LIPE นะคะ มีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย LIPE นะคะ เดี๋ยวให้ดู ด้านในก่อนนะคะ ห้องที่เราอยู่ตอนนี้คือห้องสวีทนะคะ ของมะลิรีสอร์ท หาดซันไรส์นะคะ จริงๆห้องสวีทที่เราอยู่ตอนนี้ลักษณะก็คือเป็น เหมือนตัวอาคารมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะ แต่ว่าพอเข้ามาเสร็จปุ๊บที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของหลังคานะคะ เพราะที่มะลิเนี่ยเขาจะทำสไตล์คล้ายๆบาหลี จะมีห้องวิลล่าที่เป็นเหมือนกระท่อมอะค่ะ บ้านเป็นหลังแล้วก็มุงจากสไตล์บาหลี แต่ห้องนี้ด้วยความที่เป็นตึกเนาะ ตอนแรกเราคิดว่าเขาคงจะเป็นห้องเปล่าๆอะ แต่พอเข้ามาสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือตรงนี้นะคะ หลังคาทำให้เรารู้สึกเหมือน เราอยู่ในกระท่อมเหมือนกันอะ ความรู้สึกเป็นบาหลี ได้อยู่นะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะ เตียงใหญ่ เป็นเตียง king size เตียงใหญ่ แล้วก็มีโซฟาด้านนู้น ส่วนด้านหน้าที่เมื่อกี้เรายืนอยู่นะคะ ถ้ามองออกไปจริงๆอ่ะ จะเป็นสระ ว่ายน้ำ ที่เป็นเหมือนลากูนด้วยนะ คือโค้งไปโค้งมา วนรอบ โอเอซิสตรงนั้นเลยนะคะทุกคน ในกล้องอ่ะอาจจะมองไม่ชัดนะ แต่จริงๆก็คือเนี่ยค่ะ เป็นสระว่ายน้ำเป็นลากูนเลยนะคะ ถ้าอยู่ชั้นล่างตรงเนี้ยก็คือเดินไปสระง่ายนะ นี่คือภายในนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวก ก็ตามที่เห็นเลยจ้ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือน โต๊ะ ทำงานมีโคมไฟให้ด้วยนะคะ ประตูที่เห็นด้านนี้เป็นประตูที่ออก เรียกหลังห้องแล้วกัน ออกทางด้านหลัง แล้วสามารถเดินเพื่อที่จะไปถนนคนเดินได้เลยนะคะ จะมีทางเดินไปถนนคนเดินอีกทีนึง หรือ พอเข้ามาแล้วจะมีเขาบอกว่าจะมีกุญแจให้สองดอก ดอกแรกก็คือไขประตูนี้จากทางด้านนอกนะ แล้วก็อีกดอกนึงก็คือไขประตูนี้จากทางด้านนอก ด้านนั้นก็คือเปิดปุ๊บไปสระว่ายน้ำ ส่วนด้านนี้ก็คือ เปิดปุ๊บไปถนนคนเดิน อันนี้ก็จะเป็น พวกตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เก็บของอะไรอย่างเงี้ย นี่นะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ประตูใหญ่มาก นี่นะคะ ห้องน้ำกว้าง มากๆ แต่ตอนแรกเราคิดว่าตรงนี้นี่วางอ่างได้สบายๆเลยนะ เพราะว่าเขาทำเป็นแบบกระจกให้ดูข้างนอกแล้ว แต่เปล่า อันนี้จะเป็น ฝักบัวนะคะ แต่คุณก็สามารถเปิดตรงนี้เพื่อที่จะชมวิวจากทางด้านนอกได้นะ แล้วก็กระจกจากทางด้านนอกอะไปส่องมาแล้ว มันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกข้างในอะ <laughs> มองยากพอสมควรก็เพิ่มความ private ให้นะ นี่ อันนี้ก็คือภายในของที่มะลิรีสอร์ท ย้ำนะคะ มะลิรีสอร์ท หาดซันไรส์นะคะ มะลิรีสอร์ทบนเกาะหลีเป๊ะเนี่ยจะมี2ที่ ที่ที่เราอยู่ตรงนี้คือหาดซันไรส์แล้วก็อีกที่หนึ่งคือหาดพัทยา สไตล์ก็จะเป็นสไตล์บาหลีคล้ายๆกัน แต่ว่าที่หาดซันไรส์เนี่ยมีสระว่ายน้ำ ส่วนที่ หาดพัทยาเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะวิวสวน แต่ว่า เขามีห้องหน้าหาดที่เป็น beachfront นะ มันก็จะเพิ่ม มันก็จะแบบมีเขาเรียกอะไรอะ จุดเด่นของแต่ละที่อะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนาะ ชมรีวิวแล้วคุณอยากได้ที่ไหนคุณแจ้งแอดมินนะคะ แจ้งแอดมินที่ไหนมาแจ้งที่ LINE นะคะ แอปพลิเคชัน LINE มีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย LIPE จ้ะ เท่านี้แหละแจ้งว่าผมสนใจ มะลิรีสอร์ทหาดซันไรส์เดี๋ยวทางแอดมินจะส่งราคาให้อีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้ Lipe Lovers ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ